ในส่วนของการฝึกอบรมนะครับก็จะได้ในส่วนเรื่องของภาคทฤษฎี และก็ภาคปฏิบัติควบคู่กันไป ในภาคทฤษฎีเนี่ยน้องก็จะได้รู้นะครับว่าเมื่อเรียนช่างเชื่อมแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือ safety first นะครับว่าอันตรายที่เกิดขึ้นจากการเชื่อมมีอะไรบ้าง วิธีป้องกันอันตรายที่ถูกต้องเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไร ส่วนภาคปฏิบัตินะครับก็จะได้รู้นะครับในเรื่องการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือกระบวนการเชื่อมนะครับเทคโนโลยีงานเชื่อมปัจจุบันนะครับที่จะนำมาเชื่อมพัฒนาการโดยการฝึกในตำแหน่งท่าเชื่อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าราบท่าขนานนอนท่าตั้งท่า overhead นะครับการตรวจสอบงานเชื่อมหรือ inspection นะครับจบหลักสูตรก็จะได้รับวุฒิบัตรของกรมพัฒนาฝีมืองาน น้องๆ ถ้ามีความสนใจจริงๆนะครับและมีความรู้มีการฝึกฝนในสาขาช่างเชื่อมนะครับเมื่อผ่านแล้วก็เรามีฝีมือได้แล้วเนี่ยรับรองนะครับว่าตลาดแรงงานนี้ต้องการมากนะครับเรียนช่างเชื่อมแล้วโอกาสตกงานนี้น้อยมากครับ